สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของมาตราส่วนนะครับ มาตราส่วนเนี่ยคืออะไรมาตราส่วนเนี่ยเขาจะใช้ในนะครับ การเขียนแผนที่นะครับ ซึ่งการเขียนแผนที่เนี่ยคือการที่เราย่อจากสถานที่จริงนะครับ ลงมาให้อยู่ใน กระดาษนะครับ ซึ่งถ้าเราวัดความยาวนะครับ ตามสถานที่จริงเนี่ย ลงไปในกระดาษก็จะไม่พอเนาะดังนั้นเราก็ต้องใช้ความรู้ของเรื่องของ มาตราส่วนนะครับ มาตราส่วน อย่างเช่นนะครับ จากรูปนะครับมีบ้านกับร้านหนังสือเนาะซึ่งสถานที่จริงเนี่ยความยาวนะครับ ระยะทางห่างจาก จากสถานที่สองสถานที่นี้นะครับ จากบ้านกับหนังสือเนี่ยจากแผนที่เนี่ยบอกว่าห่าง สิบเอ็ดจุด ห้า เซนติเมตรนะครับ อยากรู้ว่าสถานที่จริงนะครับ ความยาวจริงเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูในมาตราส่วนนะครับเขากำหนดว่ามาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรเนี่ย ต่อ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร นั่นหมายความว่า ถ้าหนึ่งถ้า สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยจะมีความยาวในในสถานที่จริงก็คือนำมาคูณกับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จะได้เป็นสถานที่จริงนะครับ อ่าดังนั้น เมื่อเรานำมาคูณกันเนี่ยนะครับ บ้านเนี่ยจะอยู่ห่างจากร้านหนังสือเป็น ห้า กิโลเมตร กับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรอ่ะต่อไปมาดูเกี่ยวกับมาตราส่วนกันบ้างนะครับ จากรูปนะครับเราจะเห็นนะครับว่าวัดเนี่ยอยู่ห่างจากร้านขายยานะครับ ในแผนที่เนี่ย นะครับเขาให้ มาตราส่วนมาบอกว่าหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยเท่ากับสองร้อยเมตรใช่ไหมครับโจทย์กำหนดอะไรมา โจทย์กำหนดก็คือ วัดกับร้านขายยาเนี่ยอยู่ห่างกันสองกิโลเมตรห้าร้อยเมตรนะครับ ก็คือสองกิโลครึ่งนั่นเองนะครับ ก็อยากจะถามว่าถ้าเราวัดระยะ นะครับ จากวัดถึงตลาดนะครับ ในแผนผังเนี่ยจะยาวเท่าไหร่ นั่นก็คือก็ถามว่า ในในแผนที่ในแผนผังเนี่ยถ้าเป็นเซนติเมตรเนี่ยนะครับ จะได้กี่เซนติเมตร แต่สถานที่จริงเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ครับสองกิโลเมตร ครึ่งนะสองกิโลเมตรห้าร้อยเมตร นั่นเอง ดังนั้นวิธีเราแก้โจทย์ปัญหานะครับ ก็คือใช้ bar model เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็คือ รวมกันแล้วนะครับ จาก สองกิโลเมตรนะครับ สองกิโลเมตรห้าร้อยเมตรเนี่ยถ้าเราคิดเป็น หน่วยเมตรอย่างเดียวนะครับ เราก็จะได้ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า สองกิโลเมตรเนี่ย เท่ากับ สองพัน เมตรเนาะเพราะว่าหนึ่งกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน กิหนึ่งพัน เมตร ถ้าสองกิโลเมตรก็เป็น สองพัน เมตรดังนั้น สองพัน บวก ห้าร้อย ก็เป็น สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อย เมตรนี่คือสถานที่จริงเนาะ เป็นวัดกับ อ่า อันนี้ครูครูจะเขียนเป็นสถานที่จริงแล้วกันนะครับวัด กับ วัดกับร้านขายยาเนี่ยนะครับ ห่างในระยะจริงก็คือ สองพันห้าร้อย เมตร ครับ เราอยากรู้ในแผนที่ใช่ไหมแผนที่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหนึ่งเซนติเมตร เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ สองร้อยเมตรแต่เรามีเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ เรามีตั้ง สองพันห้าร้อย เมตรเราต้องทำยังไงนั่นก็คือการเอา สองพันห้าร้อย เมตรตั้งหารด้วยสองร้อยนะครับ สองร้อยเซนติเมตรนะครับ สองร้อยเมตรเท่ากับหนึ่งเซนดังนั้นถ้า สองพันห้าร้อย เมตรก็จะเท่ากับ สองพันห้าร้อย หารด้วยสองร้อยจะมีค่าเท่ากับ สิบสองจุดห้า เซนติเมตรดังนั้นระยะจริงเท่ากับ สองพันห้าร้อย เมตรระยะในแผนที่ก็จะเท่ากับนะครับ สองพันห้าร้อย เมตรหารด้วย สองร้อย เมตร นะครับเท่ากับ สิบสองจุดห้า เมตร อ่า สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ สม อ่าระยะจริงอ่าระยะจริง สองพันห้าร้อย เมตรระยะในแผนที่นะครับ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร